สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ครูจะพาทุกคนฝึกวิเคราะห์ประโยคนะคะ การฝึกวิเคราะห์ประโยคเนี่ย อย่างน้อยวันละ 5 ถึง 10 ข้อ มันก็สามารถทำให้เราเก่งขึ้นได้นะคะ อาศัยความสม่ำเสมอ และก็การฝึกฝนบ่อยๆ แล้วมันจะเป็นตัวช่วยชั้นดีในการทำข้อสอบค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อ 1 กันเลยนะคะ ข้อ 1 โจทย์บอกว่า David always blank the weather forecast before he goes to work ถ้ามันมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็มาดูที่ choice ค่ะ choice บอกว่า check checks will check is checking แน่นอนแสดงว่าโจทย์หรือว่าคำถามเนี่ยต้องวัดความรู้ของเราเกี่ยวกับเรื่อง tense แน่นอน ทีนี้นักเรียนก็มาดูที่ประโยคเลยค่ะว่า เอ๊ะ มันน่าจะเจอ keyword คือตรงไหนบ้าง keyword อันแรกก็คือคำว่า always always แปลว่าเป็นประจำสม่ำเสมอใช่ไหมคะ keyword ตัวที่ 2 ก็คือคำว่า goes goes มันเป็น verb ช่องที่เท่าไหร่คะนักเรียน goes มันคือ verb ช่องที่ 1 นั่นเองพอเราได้ verb ช่องที่ 1 แน่นอน ประโยคนี้ต้องอยู่ในรูป present simple tense ใช่ไหมคะ เดวิดเนี่ยมักจะจุดๆ the weather forecast weather forecast ก็คือการพยากรณ์อากาศนั่นเอง เดวิดมักจะเช็คสภาพดินฟ้าอากาศก่อนที่เขาจะไปทำงาน แสดงว่าเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นเป็นประจำสม่ำเสมอ ทีนี้ตรงนี้เป็น verb ช่องที่ 1 ใช่ไหมคะ goes เป็น verb ช่องที่ 1 ตรงนี้มันก็จะต้องเป็น verb ช่องที่ 1 เหมือนกัน ใช่ไหมคะ นักเรียนก็มาดูที่ choice เลยว่า เอ๊ะ ใน choice ตัวไหนบ้างที่เป็น verb ช่องที่ 1 คือข้อ 1 แล้วก็ข้อ 2 นั่นเอง ฉะนั้นข้อ 3 นักเรียนทำไมได้เลยคะ ตัดทิ้งค่ะ ข้อ 4 นักเรียนก็ทำไมคะ ตัดทิ้งค่ะ ทีนี้มันเหลือข้อ 1 กับข้อ 2 นักเรียนจะเลือกข้อไหนคะ ให้นักเรียนมาดูตรงคำว่า David ถูกไหม David เป็น singular ฉะนั้นประธานกับ verb มันต้องทำไมคะ มันต้อง relate กัน มันต้องเกี่ยวข้องกัน ประธานเป็น singular verb ก็ต้องเติม s ค่ะ ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 นั่นเอง ข้อ 2 นะคะ While Jimmy blank with his friends in the library, the telephone rang. นักเรียนหา keyword ให้เจอค่ะ keyword อันแรกก็คือคำว่า while while แปลว่าในขณะที่ ในขณะที่จิมมี่ verb เขาให้คำว่า reads มาใช่ไหมคะ ในขณะที่จิมมี่เนี่ยอ่านหนังสืออยู่ในห้องสมุดกับเพื่อนๆของเขาเนี่ย the telephone rang ฉะนั้น keyword ตัวที่ 2 ก็คือคำว่า rang คำว่า rang เนี่ยมันคือ verb ช่องที่เท่าไหร่คะ ช่องที่ 2 ค่ะ มันมาจากคำว่า ring rang rung แน่นอนมันมี while เป็นตัวเชื่อมแสดงว่ามันจะต้องมี 2 อนุประโยคควบเข้าด้วยกันใช่ไหมคะ ต่อไป พอตรงนี้ตรง rang ตรงนี้เป็น verb ช่องที่ 2 นักเรียนจะใช้ข้อ 1 ได้ไหมคะ ข้อ 1 เป็น verb ช่องที่ 1 ไม่ได้ค่ะ นักเรียนต้องตัดทิ้งไปเลยค่ะ เราจะใช้กับ have read ได้ไหมคะ ที่อยู่ในรูป present perfect เราก็ไม่ใช้ค่ะ เราจะใช้กับ is reading ได้ไหมคะ ที่อยู่ในรูป present continuous ก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ 4 นั่นเอง ใช่ไหมคะ คือคำว่า was reading ทำไมถึงเป็น was reading ถ้าเรียนดูประธานนะ Jimmy เป็น singular singular ใช้กับ was ใช่ไหมคะ Singular ใช้กับ was ตามด้วย reading ตรงนี้อยู่ในรูป continuous tense นี้มันคือ tense past continuous ค่ะ เหตุการณ์หนึ่งกำลังดำเนินอยู่ แล้วมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมาแทรก เหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่เราจะใช้ past continuous ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแทรกเราจะใช้ past simple นั่นเอง ต่อที่ข้อ 3 นะคะ Kev กับ Mary คุยกัน Kev บอกว่า "Oh no, it's raining and I must go to the shop." Mary บอก "That's okay, I blank you my umbrella." นักเรียนก็สังเกตดู it's raining แสดงว่าฝนมันทำไมคะ ฝนมันกำลังตก ในขณะที่เคฟเนี่ยก็จะต้องออกไปที่ร้านค้าใช่ไหมคะ แมรี่เลยบอกว่า that's okay ไม่เป็นไร ฉันจุดจุดจุดคุณร่มของฉันเอง my umbrella แปลว่าร่มของฉันเอง ทีนี้นักเรียนจะเลือกข้อไหนล่ะคะ ถามว่าแมรี่เนี่ยให้ร่มเคฟหรือยัง ยังไม่ให้ใช่ไหมคะ เขาให้ verb คำว่า lend มา lend lent lent lend แปลว่าให้ยืม แสดงว่าแมรี่เนี่ยก็จะให้เคฟยืมร่มนั่นเอง ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องดูง่ายๆเลยค่ะ ก็ตอบข้อ 1 ค่ะ ตอบว่า will lend ฉันจะให้คุณยืมร่มของฉัน นักเรียนอย่าสับสนกับคำว่า borrow นะคะ borrow แปลว่าขอยืม ส่วนคำว่า lend แปลว่าให้ยืมนั่นเอง ต่อไปข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 บอกว่า Her teacher says that she is blank student in the school. นักเรียนก็มาดูว่า เอ๊ะ ประโยคนี้น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร คุณครูของหล่อนพูดว่าหล่อนเนี่ยจุดๆ student ก็คือนักเรียนในโรงเรียน keyword อยู่ตรงคำว่า in the school in the school แปลว่าในโรงเรียน นักเรียนทั้งหมดในโรงเรียน แน่นอนข้อนี้ต้องเป็นเรื่องการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ การเปรียบเทียบก็จะมีการเปรียบเทียบขั้นกว่า แล้วก็ขั้นสูงสุดใช่ไหมคะ ขั้นกว่าก็คือจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างสิ่งของสองสิ่ง หรือว่าคนสองคนเป็นต้น แต่ถ้าการเปรียบเทียบขั้นสูงสุด ก็คือมันก็จะมีหลาย ๆ คนหลาย ๆ สิ่งมาประกอบใช่ไหมคะ ข้อนี้เขาบอกว่า student in the school นักเรียนในโรงเรียนถามว่ามีเยอะไหมคะ เยอะ แน่นอนค่ะ มันต้องเป็นเรื่องการเปรียบเทียบขั้นสูงสุด ฉะนั้นข้อ better than ดีกว่านักเรียนในโรงเรียนได้ไหมคะ ไม่ได้ as good as ได้ไหมคะ ก็ไม่ได้เหมือนกัน ใช้คำว่า good เฉยๆได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ค่ะ ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า the best ก็คือข้อ 4 นั่นเอง Her teacher says that she is the best student in the school. คุณครูของหล่อนพูดว่าหล่อนเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนที่ดีที่สุดในโรงเรียนนั่นเอง ข้อ 5 นะคะ เจนกับโรสคุยกัน เจนบอกว่า "Is Lisa in the office?" โรสเลยบอก "Yes, but I think she is busy at the moment. She's blank a report." Keyword ของข้อนี้ก็คือคำว่า at the moment คำว่า at the moment แปลว่าในขณะนี้ ในตอนนี้ อยู่ในรูปของ present continuous tense นั่นเอง ลิซ่าอยู่ในออฟฟิศไหม อยู่ แต่ฉันคิดว่าหล่อนเนี่ยกำลังยุ่งอยู่แน่ ๆ เลยในตอนนี้ She จุดจุดจุด a report เขาให้ verb คำว่า type มาใช่ไหมคะ type เนี่ยมันแปลว่าพิมพ์ ก็น่าจะแปลว่าหล่อนเนี่ยกำลังพิมพ์ report report ก็คือรายงาน หล่อนกำลังพิมพ์รายงานอยู่ ฉะนั้นนักเรียนก็มาดูว่า เอ๊ะ ข้อไหนล่ะที่มันอยู่ในรูป present continuous tense เพราะเราสังเกตดูจากคำว่า at the moment นั่นเอง หล่อนกำลังพิมพ์อยู่ ฉะนั้นข้อ 1 ใช่ไหมคะ ข้อ 1 ไม่ใช่ค่ะ นักเรียนตัดทิ้ง ข้อ 2 ใช่ present continuous tense ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ เราก็ตัดทิ้งเหมือนกัน ต่อไป continuous ก็จะมีข้อ 1 เออไม่ใช่ ข้อ 3 กับข้อ 4 ใช่ไหมคะ ทีนี้ตัวไหนล่ะที่มันอยู่ในรูป present ก็ตัวที่มันใช้คำว่า is นั่นเอง ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องของข้อ 5 ก็คือข้อ 3 นั่นเองค่ะ She is typing a report. หล่อนกำลังพิมพ์รายงานอยู่ค่ะ ต่อไปมาดูข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 บอกว่า When I got home, I switched on the answer phone. Several people blank message for me. Keyword อยู่ตรงไหนคะ keyword นักเรียนมาดู verb เลยค่ะ verb ตัวแรกก็คือคำว่า got เมื่อฉันไปถึงบ้าน got เป็น verb ช่องที่ got เป็น verb ช่องที่เท่าไหร่คะ มาจากคำว่า get get got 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 เป็น verb ช่องที่2เมื่อฉันไปถึงบ้าน I switch on the answer phone ฉันก็ทำไมคะ ไปเปิด answer phone คำว่า switched เติม ed ก็เป็น verb ช่องที่ 2 เหมือนกัน I switch on the answer phone. Several people blank message for me. หลายคนก็ทำไมคะ เขาให้ verb คำว่า leave left left มา ตรงนี้แปลว่า ทิ้ง หรือว่าฝาก ในที่นี้ก็คือทิ้ง ทิ้งอะไรคะ ทิ้งข้อความหรือฝากข้อความเอาไว้ให้ฉัน ถามว่าเขาฝากข้อความให้เราหรือยังคะ ฝากเอาไว้ให้เราแล้ว แสดงว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำไมเอ่ย เกิดขึ้นในอดีตใช่ไหมคะ เกิดขึ้นในอดีต มีคนฝากข้อความเอาไว้ให้เรา ฝากเอาไว้ให้ตอนไหน ก่อนที่เราจะเข้าไปในบ้านนั่นเอง tense นี้เป็น tense คู่ค่ะ เป็นเรื่องของ past perfect ที่ใช้คู่กันกับ past simple นั่นเอง ทีนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้ออะไรคะ ที่อยู่ในรูป past perfect ข้อ 1 ค่ะ had บวก verb ช่องที่ 3 ก็จะกลายเป็น several people had left message for me หลายคนก็ได้ฝากข้อความเอาไว้ให้ฉันนั่นเอง ข้อต่อไปค่ะ She usually blank fruit at the market.
นักเรียนหา keyword ให้เจอค่ะ keyword ตัวแรกก็คือคำว่า usually. Usually แปลว่าเป็นประจำสม่ำเสมอใช่ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำสม่ำเสมอก็คืออยู่ในรูป present simple tense ค่ะ ถ้าเป็น present simple tense ใช่ไหมคะ verb ตรงนี้มันจะต้องเป็น verb ช่องที่ 1 ถูกไหมคะ เพราะว่าเขาให้อะไรมาแล้วคะ โจทย์เขาให้ประธานมาแล้ว สิ่งที่มันหายไปก็คือ verb ถูกไหมคะ สิ่งที่มันหายไปก็คือ verb ฉะนั้นตัวที่อยู่ในรูป blank ตรงนี้ก็ต้องเป็นตำแหน่งของ verb เสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องมาดูว่า เอ๊ะ ใน choice ข้อไหนบ้างที่อยู่ในรูป verb ช่องที่ 1 ข้อ 1 ได้ไหมคะ ไม่ได้นักเรียนตัดทิ้ง ข้อ 2 ได้ไหมคะ ไม่ได้นักเรียนตัดทิ้ง ทีนี้ verb ช่องที่ 1 ก็จะอยู่ในข้อ 3 แล้วก็ข้อ 4 ถูกไหมคะ นักเรียนจะใช้ข้อไหนล่ะ verb ที่มันเติม s หรือว่า verb ที่มันไม่เติม s ก็ให้นักเรียนมาดูที่ประธานค่ะ ประธานก็คือคำว่า she she เป็น singular ถูกไหมคะ ถ้า she เป็น singular ฉะนั้น verb ก็ต้องเติม s ค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ buys นั่นเอง หล่อนมักจะซื้อผลไม้ที่ตลาดค่ะ ข้อ 8 ค่ะ His room is big. Blank is small. โจทย์อยู่ดีๆ บอกว่า his room is big. His room is big แปลว่าอะไรคะ ห้องของเขามันทำไมคะ ห้องของเขามันใหญ่ จุดจุดจุด is small เอ๊ะ จุดจุดจุด is small อะไรล่ะ มันจะเล็ก แสดงว่าเป็นการเปรียบเทียบระหว่างห้องของเขาแล้วก็ห้องของฉันใช่ไหมคะ ห้องของฉัน ห้องของเขามันใหญ่ในขณะที่ห้องของฉันมันทำไมคะ มันเล็ก นักเรียนก็ต้องใช้ตัวไหนคะ ที่แสดงว่ามันแสดงความเป็นเจ้าของ ฉะนั้นคำตอบก็คือข้อ Mine is small คำว่า mine ในที่นี้แปลว่าของฉัน อะไรล่ะที่เป็นของฉัน ก็คือห้องของฉันนั่นเอง ข้อ 9 นะคะ โจกับเจนคุยกัน โจบอกว่า What film did you see? What film did you see? คุณเนี่ยไปดูหนังเรื่องอะไรมา ถามว่าไปดูหรือยังคะ ดูแล้วค่ะ เพราะว่าเขาให้ประโยคคำถามตรงนี้อยู่ในรูป past simple นั่นเอง เจนเลยบอก Sorry, I have forgotten blank name. อุ๊ย ฉันขอโทษ ฉันทำไมคะ have forgotten ก็คือฉันลืม ลืมอะไรล่ะ ลืมชื่อ แสดงว่าชื่อที่เขาพูดถึงนี้จะต้องเป็นชื่อของอะไรคะ ชื่อของเรา my name ฉันลืมชื่อตัวเองได้ไหม ไม่ได้ค่ะ her name ได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ค่ะ his name ได้ไหม ก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า its name คำว่า its ในที่นี้ก็คืออะไรคะ หนังนั่นเอง พูดถึงหนัง พูดถึงฟิล์ม its name ในที่นี้ก็คือลืมชื่อหนังที่เราไปดูมานั่นเอง ลืมชื่อหนังที่เขาไปดูมา ต่อไปข้อ 10 ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว My father is working. We blank make any noise when we play. พ่อของฉันกำลังทำอะไรคะ is working กำลังทำงานอยู่ พวกเรา we จุดจุดจุด make any noise when we play เราเนี่ยควรจะส่งเสียงดังไหมคะ เวลาเราเล่น ในขณะที่พ่อเนี่ยกำลังทำงานอยู่ แน่นอนเราไม่ควรที่จะทำไมคะ ส่งเสียงดัง ฉะนั้นเราก็มาดูที่ choice เลยค่ะ mustn't แปลว่า ห้าม don't แปลว่าไม่ may แปลว่าอะไรคะ อาจจะ must แปลว่าต้อง ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือคำว่า mustn't mustn't แปลว่าอะไรคะ ห้ามหรือว่าไม่ต้อง เราเนี่ยจะต้องไม่ส่งเสียงดัง เวลาที่เราเล่น เพราะว่าพ่อของเราทำไมคะกำลังทำงานอยู่นั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะทำได้กี่ข้อเอ่ย ฝากให้นักเรียนนะคะ ฝึกทบทวนแล้วก็วิเคราะห์ประโยคให้เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะสำหรับวันนี้ครูกิ่งก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ครูกิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ